สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดนะครับเราขอนำเสนอบทความของคุณโซดาน้ำที่ได้เขียนบทความอย่างน่าสนใจดังนี้ 15 กุมภาพันธ์เขาคนนั้นจะรับผิดชอบคำพูดได้หรือไม่ ผมมีนิสัยประจำตัวอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าผมรู้สึกมั่นใจกับเรื่องอะไรสักอย่างแล้ว แล้วก็ ผมก็มักจะแสดงความเห็นแบบชี้ชัดไปตรงๆต่อเรื่องนั้นๆซึ่งเท่าที่ได้คาดการณ์ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับลุงพลซึ่งก็มักจะเป็นไปตามที่คาดการเอาไว้เสียส่วนมาก จะว่าผมเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษทางด้านนี้ยังไม่แน่ใจนักก็แค่ลองคาดการณ์ไปเรื่อยเปื่อยในฐานะนักวิเคราะห์สมัครเล่นจึงไม่อยากจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับนักวิเคราะห์ชื่อดังบางคนที่มักจะออกอาการเงิบซ้ำเงิบซาก เงิบจนไม่รู้สึกเซ็งกับตัวเองบ้างหรือไรก็ไม่ทราบมีอยู่บ่อยครั้งที่เงิบจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ถ้าเป็นผมก็คงจะรีบไปโดดน้ำตายให้รู้แล้วรู้รอดไปเสียเลย ต่อเรื่องราวที่ผมเคยได้นำเสนอความคิดเห็นไปบ้างแล้วนั้น จะขอเรียกว่าเป็นการคาดการณ์น่าจะเหมาะสมกว่าเพราะ เป็นความเห็นที่ไม่มีการนำหลักวิชาการใดๆมารองรับ เป็นการวิเคราะห์โดยยึดถือจิตวิญญาณของความเป็นมนุษย์เป็นแกนหลัก ซึ่งถือว่าแตกต่างจากนักวิเคราะห์ตามช่อง YouTube ทั่วไปพอสมควร ซึ่งวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่จะมาถึงนี้ก็เช่นกัน ที่เขาผู้นั้นได้ฟันธงอย่างมั่นอกมั่นใจไว้แล้วไม่เกินวันนั้นจะต้องมีการออกหมายจับคนร้ายในคดีนี้อย่างแน่นอนซึ่งต่อให้เด็กอนุบาลก็ยังรู้เลยว่าเขาผู้นั้นกำลังหมายถึงใครถ้าผมเป็นเจ้าหนูเด็กอนุบาลคนนั้นผมก็จะเหลือบตามองเขานิดหนึ่งก่อนที่จะถามว่าปู่ปู่ปู่ไม่กลัวหน้าแตกจนเงิบเหมือนครั้งก่อนๆอีกเหรอครับต่อประเด็นของการจับกุมที่จะเกิดขึ้นภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ผมก็เคยวิเคราะห์เอาไว้สักระยะหนึ่งแล้วว่าจะไม่มีการออกหมายจับใครทั้งสิ้นภายในช่วงเวลานั้นและยังจะแถมด้วยการคาดการณ์อีกสักประเด็นหนึ่งด้วยว่า จะไม่มีการทุบทำลายองค์พญานาคเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าผิดไปจากคำพูดที่ผมได้คาดการณ์เอาไว้แล้วก็ผมก็จะขอรับผิดชอบต่อการแสดงความคิดเห็นในครั้งนี้โดยการดีดตัวเองออกจากทุกเพจที่ผมเป็นสมาชิกอยู่และจะไม่ขอออกความเห็นใดๆที่เกี่ยวกับลุงพลอีกต่อไป ถึงตรงนี้ก็อาจจะมีบางคน นึกตั้งคำถามกับผมว่าเพราะอะไรผมจึงมั่นอกมั่นใจได้ถึงขนาดนั้นและหลายคนอาจจะนึกสงสัยว่าไอ้หมอนี่มันเป็นใครจึงได้กล้ามาฟันธงเรื่องราวที่ซับซ้อน ซ่อนเงื่อนอย่างนี้ได้ ความคืบหน้าล่าสุดกับบทความจากทนายนิทัศน์จากเพจ Facebook ที่ชื่อว่าทนายนิทัศน์ ชื่อบทความจดหมายเปิดผนึกจากทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลถึงท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คลิปนี้จะเป็นตอนที่2นะครับต่อจากคลิปที่แล้ว คดีบุกรุกป่าสงวนครอบครองไม้หวงห้ามของลุงพลเห็นชัดเจนว่าไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้าแต่เป็นความผิดเกิดจากการกล่าวโทษดังนั้น เหตุใดเจ้าหน้าที่ที่ไปที่บ้านลุงพลจึงใช้วิธีเชิญลุงพลไปสถานีตำรวจ และให้เจ้าพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาทันที โดยให้การประกันตัวออกไป ทำไมจึงไม่ออกหมายเรียกก่อนเพื่อให้ลุงพลได้เตรียมตัวต่อสู้คดี เตรียมทนายความเพราะลุงพลมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง ไม่มีพฤติการ ว่าจะหลบหนีหรือ คดีอาญาร้ายแรงการใช้วิธีการดังกล่าวเป็นที่สงสัยของประชาชนจำนวนมากว่าเจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายหรือตามแรงกดดันจากกระแสสื่อหรือมีอะไรแอบแฝงในคดีกันแน่แถมเวลานี้ก็มีการกล่าวโทษไปยังบุคคลอื่นอีกว่าเป็นผู้สนับสนุนบ้างผู้ร่วมกระทำผิดบ้างดังนั้นควรจะให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่ถูกกล่าวโทษคนอื่นๆเจ้าพนักงานตำรวจผู้มีอำนาจสืบสวนสอบสวนคดีทำการสืบสวนสอบสวนให้แน่ชัดเจนเสียก่อนว่ามีการกระทำความผิดจริงหรือไม่ใครเป็นผู้กระทำผิด หาใช่มีการกล่าวโทษแล้วดำเนินการจับกุมแจ้งข้อกล่าวหาทันทีเหมือนกับการที่ กล่าวโทษมีความผิดตามการกล่าวโทษเกิดขึ้นจริงเจ้าพนักงานตำรวจจึงรีบปฏิบัติตามทันทีโดยมีการสืบสวนสอบสวนให้ชัดเจนเสียก่อนอันนี้ทนายมองว่าเป็นการไม่ถูกต้องรวบรัดเกินไป การกล่าวโทษในคดีผิดอาญาแผ่นดินโดยบุคคลผู้ไม่ใช่ผู้เสียหายจึงต้องมีการสืบสวนสอบสวนให้แน่ชัดก่อนที่จะออกหมายเรียกหรือหมายจับแต่นี่เหมือนกับว่าเจ้าพนักงานตำรวจรีบดำเนินการโดยไม่มีการออกหมายเรียกหรือหมายจับ ใช้วิธีไปเชิญตัวมาที่สถานีตำรวจแล้วแจ้งข้อกล่าวหา อันนี้ทนายเฝ้ามองดูวิธีปฏิบัติของเจ้าพนักงานตำรวจในวันนั้น ด้วยความเป็นห่วงว่าเกิดอะไรขึ้นกับกระบวนการยุติธรรม อันมีเจ้า หน้าที่ตำรวจเป็น ขั้นที่ 1 อัยการเป็นขั้นที่ 2 และศาลเป็นขั้นที่ 3 หรือมีสื่อเป็นขั้นที่ 1 แทนตำรวจไปแล้วครับ ทนายหวังว่า ก่อนวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ไม่น่าจะมีการออกหมายจับเพราะนั่นเป็นการยืนยันว่าความลับในการสืบสวนสอบสวนถูกนำไปแจ้งแก่สื่อบางคน หรือสื่อบางคนเป็นส่วนหนึ่งของการ สืบสวนสอบสวนอันเป็นการกระทำที่ผิดต่อหน้าที่และกฎหมาย ไม่ใช่เป็นข่าวหลุดแต่เป็นการจงใจให้สื่อสร้างข่าวออกมา ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ควรต้องชี้แจงให้ประชาชนหายสงสัยในประเด็นนี้ด้วยครับด้วยลักษณะท่าทีคำพูดของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทนายเชื่อว่าท่านพยายามติดตามจับกุมผู้กระทำผิดตัวจริงถึงยอมให้คดีล่าช้าไม่ต้องการจับแพะนั่นเองเหตุเกิดจากขาดพยานหลักฐานที่ชัดเจนดังนั้น แม้สังคมจะบีบคั้นหรือสื่อจะชี้นำเพื่อให้เจ้าพนักงานตำรวจจับคนร้ายให้ได้เสียทีแต่ถ้าเป็นการจับเพื่อจบปัญหา และผู้ถูกจับไม่ใช่คนร้ายตัวจริงแต่เป็นคนร้ายตามกระแสสื่อหรือมีอะไรอยู่เบื้องหลัง ถ้าไม่เกิดกับใครก็ไม่รู้ว่ามันคือนรกทั้งเป็น อย่าทำแบบนั้นเลยครับทุกวันนี้ ผู้บริสุทธิ์ที่ตกนรกทั้งเป็น มันก็มากพอแล้วดังนั้นทนายจึงกล้าคาดว่า น่าจะไม่มีการออกหมายจับ ตามที่สื่อชี้นำเพราะถ้าสื่อสามารถชี้นำเจ้าพนักงานตำรวจได้เท่ากับกระบวนการยุติธรรมล่มสลาย ท้ายนี้ทนาย อยากขอความเป็นธรรมให้กับบุคคลอื่น อีกหลายๆคนที่เขาไม่ได้มีส่วนขัดแย้งกับใครบางคนขอปล่อยพวกเขาให้ดำเนินชีวิตไปตามปกติเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว ดำรงชีวิตตามปกติต่อไป พวกเขาเหล่านั้นไม่ใช่พวกอาชญากรแต่เป็นชาวบ้านธรรมดาที่หาเลี้ยงชีพเพื่อ ตนเองและครอบครัว ทนายขอความกรุณา มองข้ามเขาเหล่านั้นด้วยใจเมตตาปราณีให้อภัยคิดถึงครอบครัวเขาที่จะได้รับความเดือดร้อน อันเกิดจากเข้าไปเกี่ยวข้องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นวิถีชีวิตชาวบ้านนอกเขาก็ลำบากอยู่แล้วหากินเล็กๆน้อยๆมีรายได้พอประทังตนจากอาชีพสุจริต จะกลายเป็นผู้ต้องหา ด้วยช่องว่างของกฎหมายอันเป็นระบบกล่าวหา มันน่าสงสารจริงๆครับ นักรบที่ยิ่งใหญ่เป็นตำนานให้คนเล่าขาน ต้องรบกับศัตรูที่เหมาะสม แต่ นี่เหมือนสิงโตหนุ่มรบกับลูกแกะน้อย มันเทียบกันไม่ได้ ทำไปก็ไม่มีใครสรรเสริญ เยินยอว่าเป็นเจ้าแห่งราชสีห์ ถ้าต้องการเป็นเจ้าแห่งราชสีห์ ให้คนจดจำเป็นตำนาน ป่าแหว่งเชียงใหม่ น่าสนใจกว่าหรือ ปวีณาก็เหมาะสม ด้วยความเคารพครับ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล 1 กุมภาพันธ์ 2564 ภูเก็ต